ยอดขอปรบมืออีกทีครับ
แล้ว แล้วมันสามารถมันสามารถแตกไป เก้าพัน กว่าคนได้ไง
โอ้โห
นี่แหละครับเป็นโจทย์
สุดยอดครับสุดยอด
เป็นโจทย์ที่เราที่เราก็จะมาเรียนวันนี้ แล้วทำไมสามร้อยคนแตกไป เก้าพันห้าร้อยยี่สิบหกคน
ปีปีหน้าต้องสองหมื่นครับพี่มันจะแบบ double เลย
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ก็คืออย่างนี้ครับแล้ว ช่วงที่ผมอยู่ระดับหกนะครับอยู่ระดับหกช่วงอ่า ปลายปีหกสองเนาะปลายปีหกสองอยู่ระดับหก ช่วงนั้นนะครับผมก็ทำทีมผมคิดว่า อันนี้เป็นงานเครือข่าย คำว่างานเครือข่ายเราทำคนเดียวไม่ได้ เก่งเราเก่งวันนี้ปิดเก่งมากมีทักษะเยอะ สมมติว่าปิดได้ห้าคน เราก็ได้ห้าคนเองนะครับแต่จะดีไหมครับ เราสร้างคนมาช่วยหา สร้างคนขึ้นมาช่วยหาครับผมก็เลยตอนนั้นก็ดังแก๊งซ่าบัตรในหน้าไม่ต้องระดับหกสร้างทีม ตอนนั้นตอนนั้นน่าจะรู้อยู่ครับแก๊งซ่าบัตรในหน้าไม่ต้องครับระดับหกสร้างทีม ตอนนั้นก็จะมีคุณหนึ่งเทพนะครับอยู่วันนี้ครับแล้วก็คุณบอล พี่ปรารถนาคุณน้องๆ พี่อรชุนพี่คำเพียร พี่หนิงพี่โกมลนะตอนนั้นนะครับที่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 เราที่เรากันแต่พวกเราอยู่โอเคครับผม แต่พวกเราอยู่ระดับหกนะครับพวกเราอยู่ระดับหกผมทำระดับหกชวนคนแบบไหน เขาก็ต้องคนที่ที่ทำผมก็สื่อความหมายไปอย่างนั้นแล้วผมจะบอกลูกทีมว่า ก่อนที่จะทำทีมคุณต้องทำความเข้าใจกับ เรื่องรายได้ด้วยเรื่องรายได้ผมบอกเลยว่าพี่ถ้าพี่จะทำทีมแบบนี้ปีแรกพี่ไม่ต้องเอาเงินนะครับ เพราะว่าคุณจะมาหวังเรื่องเงินมันไม่ได้อยู่แล้วระดับหกแค่เราระดับหกเนี่ยแค่เราทำทำรอรอบัตรในหน้ารอที่เราจะ มีบัตรในหน้าปรับขึ้นไปห้าสี่สามสองครับผมแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยผมบอกลูกทีมเลยว่า คุณจะมาเน้นเรื่องเงินไม่ได้เพราะว่าผมจะตัดปัญหาเพราะว่าบางคนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นอย่างเห็นเนยมีรายได้เป็นเยอะแยะเลยมาปุ๊บก็อยากอยากได้เงินแต่สีกรุงไม่ใช่ครับมันไม่ได้สินค้าที่จะซื้อแล้วก็มาได้คอมมันไม่ใช่อย่างนั้นครับดังนั้นผมก็เลยบอกกับลูกทีมและลูกทีมก็จะไม่ค่อยถามในเรื่องเงิน ไม่ค่อยถามว่าพี่เมื่อไหร่หนูจะได้เงินหรือไม่ถามครับอย่างคุณน้องๆคุณหนึ่งเทพก็ ขายขอโทษนะครับขยายอย่างเดียวชวนอย่างเดียว ชวนชวนแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ขายขยายอย่างเดียวเนาะไม่ได้ขายขยายอย่างเดียวแล้วก็อ่า ที่ผมบอกนะครับว่า หนึ่งแต่ก่อนผมอ่าเริ่มมีทักษะในการชวนคนผม ชวนได้วันละห้าคน แทนที่จะได้วันละห้าคนใช่ไหมครับ มีทีมผมแก๊งซ่า ชวน สองคนสามคนห้าคน แล้ววันหนึ่งคือเขาใจไหมครับศรีกรุงโบรกเกอร์คือใต้สายงานเรา มันก็เหมือนเป็นก็เหมือนเป็นของเราใช่ก็เหมือนเป็นของเรา ดังนั้น ทีมเราขึ้นวันละยี่สิบคนสามสิบคนห้าสิบคน เพราะว่าหนึ่งถ้าเราไม่ทำให้เขา มีทีม หรือว่ามีมีเขาเรียกว่าเห็น คือถึงเราจะไม่มีรายได้ในระดับหกแต่เราก็มีความสุขกับทีมตัวเองที่เพิ่มขึ้นอ่าทีมตัวเองเพิ่มขึ้น เพราะว่าผมทำอย่างนี้ครับคือ ใครที่จะเป็นผู้นำผมนะครับ คือคุยแล้วว่าเอาเอ่อเป็นผู้นำผม ผมก็จะง่ายๆสบายสบายสไตล์ เบียร์ แอกซ่าครับ คือ ผมเปิดห้องให้เลย เปิดห้องก็เปิดเปิดกลุ่มไลน์นั่นแหละครับผมเหมือนตั้งบริษัทให้เขาดูทำแบบเหมือนดูดีมากพี่พี่เนี่ยอ่าสุดยอดมากแล้วก็พี่ ทำในศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยผมว่าสำเร็จแน่นอน แล้วความสามารถพี่เยอะกว่าผมอีก แล้วก็พี่สามารถที่จะปิดคนวันนี้หลายคนมากห้าคนสิบคน ผมเชื่อว่าต่อไป ทีมพี่จะขยายเยอะมากขึ้น ผม เปิดกลุ่มให้แล้วกัน เปิดบริษัทให้แล้วกัน เป็นบริษัทพี่เลย พี่ยังไม่ต้องเก่งนะครับ เพราะผมก็อยู่ในนั้น